วันนี้มาดินเนอร์จ้า กับผู้ชาย
ผู้ชาย เอ้าน้องโทรหาพี่เต้เหรอ
หล่อนะเนี่ย
เหมือนผู้ชายแท้เลย
ฮะ
อะไรนะ เหมือนผู้ชายแท้เลย ไอ
เป็นไงคะคุณผู้จัดการไปไหนมาคะไหนบอกว่ามาดูแล
เออ พอดีวันนี้นะคะต้องไปดูคอนโดค่ะน้องอ้ำขาอยากซื้อคอนโดให้ให้ผู้จัดการอีกท่านหนึ่งดูค่ะหมายถึงว่าซื้อคอนโดให้น้องอ้ำอะค่ะ
ไม่ได้ซื้อให้อ้ำใช่ไหมคะซื้อให้ดูเฉยๆดูสิ
มาอยู่ได้ค่ะน้องอ้ำขาพี่เอดูเป็นสี่ห้องนอนเลยค่ะน้องอ้ำขา
ดาราสังกัดจะไม่มีคอนโดที่พัทยาแต่ผู้จัดการจะซื้อคอนโดที่พัทยา
น้องอ้ำบอกว่าเบี้ยน้อยหอยน้อยให้พี่เอซื้อให้ใช่ไหมคะ
ไม่น้อยหอยน้อยค่ะพี่แอ
น้องอ้ำหาเงินให้พี่เออีกร้อยล้านสิคะ
โอ้ยตายแล้วทุกวันนี้มันก็มีมากับกูอีกตลอดเลย
ไม่จริงไม่จริงค่ะน้องอ้ำขาไม่มีเลยค่ะ ชนค่ะชนค่ะ
สวยมากเลยนะคะ นี่ไม่ผ่านแอปนะคะแอปแค่แบบฟิลเตอร์ใน ไอจี
เออน้องอ้ำจริงเหรอโอ้ตายแล้ว
นะคะ ยังสวยมากขนาดนี้เลยตายแล้ว
แล้วถ้าผ่านแอปจะสวยขนาดไหนใช่ไหมคะ
โอ้ยตายแล้ว
สวยไหมน้องเข้ม